สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอคนละไลค์นะครับผม วันนี้มีเอื้องคำกิ่วไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผม รูปดอกนะครับผมตามนั้นเลยนะครับผมผมเปิดให้ดูนะครับผมดอกไปลุ้นดอกเองนะครับผมชมพูบ้างขาวบ้างครีมบ้างนะครับผมตาดำบ้างนะครับผมม่วงบ้างมีหลายสีสันนะครับผมคำกิ่วนะครับผมงานกอกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมจะออกดอกคำกิ่วถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ค่อนข้างออกดอกทนมากผมจะชอบกล้วยไม้ตัวนี้มากเพราะว่าดอกบานทานดอกบานนานเป็นเดือนกว่าเลยครับผมกว่าจะโรยนะครับผมงานกอสวยๆกอนี้ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม กิโลเลยนะครับผมใครสนใจคำกิ่วราคาดังนี้เลยหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทนะครับผมเพราะเป็นช่วงไม้ป่าหน้าแล้งที่กำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกและเป็นไม้กอด้วยกอนี้น่าจะประมาณโลครึ่งนะครับผม ใครสนใจคำกิ่วหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมงานกองานกอใครรับกอไหนอยากได้ก็บอกได้เลยนะครับผมว่าอยากได้กอละกี่กิโลนะครับผมก็เป็นกอประมาณนี้กอละโลกอละสองโลสามโลนะครับผมใครสนใจโทรมานะครับผม add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด น้องไม่ได้จะตายนะครับผมน้องกำลังจะออกดอกด้วยอัตลักษณ์ของกล้วยไม้ป่าฤดูนี้เวลาเขาจะออกดอกเขาจะตุเขาจะซูบนะครับผมลำก้านเขาจะซูบแล้วเขาจะทิ้งใบเหลืองทั้งหมดแล้วเขาจะออกดอกพอออกดอกเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มแทงยอดใหม่นะครับผมเนี่ยครับผมหน่อใหม่ก็เริ่มจะขึ้นมาแล้ว มันก็จะเริ่มมีหน่อใหม่เข้ามาในวสันตฤดูคือฤดูฝนถัดไปนะครับผมกอนี้สวยมากนะครับผมกอนี้ประมาณสามโลอ่ะ ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ครับผมกอเนี้ยแต่คือกอเดียวไปแปะต้นไม้เลยคือปั้วจบเลยนะครับผมอันนี้หรือใครอยากได้หนึ่งกิโลแปดร้อยก็บอกนะครับผมหนึ่งกิโลคำว่าหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลก็ประมาณนี้ครับหนึ่งกิโลได้ประมาณเนี้ยดังนี้เลยประมาณนี้หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมใครสนใจงาน กอแบบนี้สวยๆทักมานะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของเราที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราช่อง YouTube นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามผมด้วยนะครับผม ของเราได้เลยนะหรือโทรมา add ไลน์มา ไอ ดี ไลน์คือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เดียวกันกับเบอร์โทรเลยนะครับผมคำกิ่วน้องชอบร่มรำไรนะครับผมชอบร่มรำไรกอแบบนี้เอาไปแปะต้นไม้ได้เลยแล้วมัดติดได้เลยนะครับผมและรอจองชมดอกน้องได้เลยนะครับ วัสดุปลูกถ้าปลูกใส่กระถางก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมปุ๋ยปุ๋ยก็แนะนำปุ๋ยเกล็ดนะครับผมสูตรเสมอ ยี่สิบ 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 นะครับผมพ่นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งให้รากเขาเดินป้องกันเชื้อราบำรุงลำต้นและเร่งดอกนะครับผมใครสนใจเอื้องคำกิ่วนะดอกบานทนมากนะครับผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบคำกิ่วครับเพราะดอกน้องมันบานทนแล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผมบานทนนานนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะคะผมแบบนี้ไม้ไม่ได้ตายนะคะอันนี้น้องเขาจะออกดอกคือแบบแล้วลำอวบอ้วนสมบูรณ์มากคุณได้เห็นดอกแน่นอนยังไงคุณก็ได้เห็นดอกแต่ดอกสีอะไรนะครับผมมันมีหลากหลายสีนะครับผมเปิดรูปดอกให้ดูมันมีหลากหลายเฉดสีไม้ป่านี้นะครับเอาไปลุ้นดอกได้เลยบางท่านก็อาจจะได้เป็นตาดำหรือไม่เป็นตาดำชมพูบ้างม่วงบ้างขาวบ้างอ่ามีส้มบ้างสลับกันไปนะครับผมแล้วแต่ว่าท่านจะได้สีไหนนะอันนี้ผมก็บอกไม่ได้จริงๆเพราะมันเป็นไม้ป่ามาเนาะใครสนใจนะคะผมคำกิ่วหนึ่งกิโลแปดร้อยงานกอสวยๆเลยอันนี้กอนี้ก็ประมาณกิโลกว่าประมาณเป็นพันนะครับผมแต่น้องสวยจริงๆลำอวบมาแบบนี้คุณได้เห็นดอกแน่นอนนะฮะ ยังไงใครสนใจนะกล้วยไม้ป่าหลากหลายชนิดนะคะผมโทรมาทักมาสอบถามเราได้เลยว่าเรามีสินค้าตัวไหนบ้างหรืออยากได้กล้วยไม้ป่าชนิดไหนนะคะผมโทรมาได้เลยนะคะผมออเดอร์ไว้เดี๋ยวเราจะจัดหาอาจจะช้าหน่อยแต่ได้ชัวร์นะคะผมยังไงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะคะผมขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ